กำลังเดินไปซื้อน้ำค่ะน้ำหมด มืดมาก ตอนนี้อยู่ริมทะเล มีน้ำพุด้วย หิวน้ำสุดๆ แอมมาสเตอร์จอมเทียนนะคะตอนคืนเงียบมาก ไหนดูบรรยากาศข้างนอก ดูนี่นี่ สวยมากเลยอะ แต่มันจะสวยกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเกาหลีแล้วก็สแกนดิเนเวียนครูซกันนะคะ ใช้วิดีโอเป็นเพื่อนเพราะมันมืดมาก เย่ จะถึงแล้ว อยู่เพื่อนกัน โอเค ถึงแล้ว บ๊ายบาย